ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้าย ชุดสรุปรวมสองตัวสามตัวนะคะ แล้วก็บนล่างนะคะ คำเตือนสื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นอ่านดูจับได้ แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ชุดนี้เป็นชุดสองตัวบนนะคะที่มานะคะว่าเจ็ดมาจะมาตัวไหนแปดมาจะมาตัวไหนเก้ามาจะมาตัวไหนหนึ่งศูนย์มาจะมาตัวไหนหนึ่งหนึ่งจะมาตัวไหนหนึ่งสองคำเตือนนะคะ อยู่ที่หาจับด้วยนะคะ ค่ะตัดดับแล้วนะคะตัดดับนะคะที่อาจารย์ตัดดับออกมานะคะตัดดับตัดดับสองตัวแล้ว ตัวนี้นะคะค่ะ ค่ะชุดที่ว่าตัดดับของอาจารย์สี่คนดูที่นะคะก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะคะค่ะ แต่ไม่ได้กันหนึ่งเจ็ดไว้ให้นะคะ แต่ก็ นะคะ หนึ่งเจ็ดไม่ได้กันไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะเอาหนึ่งเจ็ดลงไว้ให้นะคะ กันหนึ่งเจ็ดด้วยนะคะบนนะคะกันหนึ่งเจ็ดบนล่างเลยนะคะกันหนึ่งเจ็ดบนล่างนะคะไม่แน่นะคะหนึ่งงวดนี้อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะคะค่ะกันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งด้วยนะคะบนล่างกลับด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะชุดนะคะสองตัวล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างนะชุดที่อาจารย์ลงไว้ให้นะคะ ค่ะมีตัวไหนบ้างสามเจ็ดหกศูนย์ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแปดหกหนึ่ง หกแปดหกเก้าเจ็ดนะคะหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะค่ะแล้วก็กันสี่หนึ่งไว้ด้วยนะคะกันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดไว้ด้วยนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่ว่าตัดดับนะคะพอดีไปหาตัวอาจารย์ของอาจารย์ที่ว่าตัวตัดดับมาให้สองตัวนะคะชอบตัดดับมาให้แล้วสองตัวนะคะ ค่ะไม่แน่นะคะ ดับชนเด่นเราเอาเด่นไว้ก่อนนะคะถ้าดับชนเด่นเอาเด่นไว้นะคะ ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดสองตัวล่างนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะอย่าลืมหนึ่งเจ็ดกันไว้ด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดสองตัวบนนะคะชุดสองตัวบน ที่ยังไม่ได้ตัดดับนะคะ ที่ยังไม่ได้ตัดดับ ค่ะ ชุดที่อาจารย์ก็คือชุดที่ยังไม่ได้ดับนะคะคือชุดนี้นะคะ ตัดดับสองตัวนะคะแต่ รอนะคะรอดูที่ว่า ดับบางคนนะคะรอดับบางคนนะคะ เพราะว่ามันไม่แน่นะคะก็รอน้องนะคะจะชอบตัวไหนก็เลือกเอาเลยนะคะ ก็คือตัวนี้คือ เลขทำชุดนะคะ ดูคลิปอาจจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวชุดเน้นๆนะคะเดี๋ยวจะเอาไว้ให้นะคะยังงวดนี้นะคะกลัวความฟันนะคะมาสามตัวนะคะ ดูคลิปให้จบคลิปนะคะชุดนี้เป็นชุดเหลือจากชุด ตับสองตัวนะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะชุด ที่ว่าตัดตับสองตัวนะคะค่ะ หลักร้อยคูณ ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมาสามตัวนะคะแต่ถ้าดับสองตัวก็ตัดไว้เป็นสองตัวได้นะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้เอา ชุดตัดดับสามตัวมาให้นะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ติดต่อกับ เซียนพี่เขาที่ทำดับสามตัวนะคะค่ะไม่ได้ติดต่อนะคะก็เลยไม่ได้เอามาให้นะคะค่ะชุดนี้เป็นชุดเหลือจาก ตัดตับนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกันนะคะชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่ว่า เป็นชุดเต็มนะคะที่ตัดตับให้บางส่วนนะคะเป็นชุดเต็มที่ตัดตับให้บางส่วนนะคะ ค่ะ ก็ เชิญรับฟังคลิปให้จบนะคะจะได้อธิบายให้ฟังนะคะชุดนี้เป็นชุดเหลือตัด ตัดจากชุดดับบางส่วนนะคะค่ะ ใครที่สนใจในชุดนี้นะคะก็เลือกดูนะคะ โชโชนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านชุดนี้เป็นชุดที่ว่าเป็นในชุดเต็มนะคะในชุดเต็มที่ตัดดับออกมาให้บางส่วนแล้วนะคะ เป็นชุดเต็มนะคะที่ตัดออกมาให้บางส่วนแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุด เลขไม่เด่นนะคะเลขชุดไม่เด่นนะคะตัวที่ขีดสีแดงคือมัน ชนกับชุดดับนะคะก็เลย ปิดนะคะเลขชุดดับไว้นะคะเลขชุดนี้เป็นชุดที่ว่าดับบนทุกหลักนะคะที่เอาเลขดับของเซียนคนอื่นๆนะคะหรือว่า เซียนที่พี่เขานะคะตัดออกมานะคะ เอามาเปรียบเทียบชุดนี้นะคะถ้าดับไม่อยู่นะคะก็ประมาณนี้นะคะในชุดนี้ก็เลือกดูได้นะคะ ถ้าก็เลือกดูได้เลยนะคะ ถ้าชุดนี้ดับไม่อยู่นะคะ ก็มานะคะ ชุดนี้นะคะชุดเด่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานะคะ ชุดเด่นเป็นชุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มา ทั้งหลักร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานะคะ ที่เลือกที่คัดสรรมาให้เรียบร้อยนะคะอาจจะมีบางตัวที่ซ้ำกันนะคะก็อย่าว่ากันนะคะบางทีอาจจะมา ห้าหรือหกหรือว่าสองนะคะตามหลักร้อยนะคะตามหลักร้อยนะคะร้อยมาอะไรประมาณนี้นะคะหน่วยมานะคะ สิบมาจะมาตัวไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกันนะคะ ค่ะชุดที่ชอบชุดสองให้มานะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มานะคะ ค่ะก็ตัด ชุดที่ชอบออกไปนะคะ อ่า ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาเช่นกันนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาเช่นกันนะคะ ค่ะเป็นชุดที่ว่าหกร้อยนะคะหกร้อยหนึ่งหนึ่งสามนะคะหนึ่งหกสี่แล้วก็หนึ่งเก้าห้านะคะเป็นชุดที่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์มานะคะ ตัดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มานะคะ ฟังด้วยนะคะ ถ้าฟังก็จะรู้ ถ้าไม่ฟังก็ไม่รู้นะคะ ใครที่เลื่อนผ่านหรือว่าไม่ได้ดูไม่ได้รับชมรับฟังนะคะ ค่ะชุดนี้นะคะ หนึ่งชุดที่นะคะ ตั้งแต่ชุดที่หนึ่งหนึ่งสามนะคะ ลงมาถึงหนึ่งเก้าเก้านะคะ เป็นชุดที่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มานะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา ชุดที่ห้าแปดเจ็ดถึงเก้าเก้าห้านะคะ เป็นชุดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะคะ ค่ะ ก็ฟังรับชมรับฟังนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเสียงข่าวสารที่แอดนำมาเสนอนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าปลายฝนต้นหนาวนะคะ เริ่มเริ่มหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่ะ น้ำท่วมนะคะ บางพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ค่ะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งห้าห้า ห้าหนึ่งห้านะคะ ถึงหกเก้าห้านะคะ เป็นชุดที่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะคะ แต่ทีนี้ตัวที่ว่ามันซ้ำกันนะคะ แอดก็เลยตัดออก ทีนี้กลัวมันมาในชุดแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็เลยเอามาให้รับชมรับฟังกันนะคะ รอผลวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ว่าจะมาในชุดแบบไหน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มานะคะ หรือว่าจะมาในชุดแบบนี้นะคะ ยังไงก็รับชมรับฟังนะคะ หกแปดห้า นะคะ ก็เป็นชุดที่ว่า สาม สามสูตรนะคะ ชน สามสูตร สี่สูตรเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็รับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ ค่ะ หกแปดห้า นะคะ หกแปดห้า ยังไงก็ชอบ แปดห้า มากนะ แปดห้า ห้าเจ็ด เก้าห้า นะคะ แต่ว่าไม่แน่นะคะ ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ เก้าห้า หนึ่งห้า ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดนะคะ ที่แอดเอาลงช่องนะคะ สองตัวล่าง สามแปด สามเก้า ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด กัน หกเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก ตีความฝันนะคะว่า มีผู้หญิงนะคะ ก็น่าจะประมาณแก่ๆแล้วนะคะ ก็ไม่แก่เท่าไหร่ แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ออกมาจากต้นไม้ก็เลย แล้วก็มีผู้ชายนะคะ ก็เลยตีเป็น เก้าศูนย์เจ็ด ด้วยนะคะ สองเจ็ด นะคะ ห้า ผู้ชายก็ตีเป็น ห้า เป็น หก เป็น เก้า นะคะ ถ้าเกิดว่าคนแก่ก็ตีเป็น เก้า ก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ หน่อยก็ตีเป็น ห้า เป็น หก เลยนะคะ ห้าเจ็ด หกเจ็ด นะคะ หรือ ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็ผู้ชายเป็น ห้า เป็น หก ใช่ไหม ก็เลยอย่าลืมตี หกศูนย์เจ็ด ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ ดังมากนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดก็เริ่มเริ่มดังแล้วนะคะหนึ่งเก้าก็ดังห้าแปดก็น่าจะดังนะคะ ค่ะ เก้าเจ็ดก็ดังนะคะจากที่ว่าความฝันของพี่เดือนสกาวนะคะออกมานะคะคิดว่าเลขน่าจะอั้นน่าจะจ่ายครึ่งนะคะ ค่ะต่อ นะคะก็อย่าลืมนะคะเลขความฝันนะคะชุดนี้นะคะคือชุดที่หนึ่งนะคะชุดที่หนึ่งนะคะ ค่ะชื่อชุดความฝันที่หนึ่งนะคะต่อไปชุดความฝันที่สองนะคะตีฝันได้นะคะก็เมื่อคืนฝันเห็นช้างนะคะ สิบ เวลาสิบวันที่คืนที่สิบสี่ สิบห้านะคะช่วงนะคะไอ้ ไอ้ที่ว่ารอยต่อนะคะรอยต่อวันที่สิบสี่ สิบห้านะคะเดือนสิบนะคะหกห้านะคะก็ตีฝันเห็นช้างก็เลยตีตอนแรกเห็นช้าง นะคะก็เลยตีเป็นหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะคะสี่เจ็ดนะคะก็ตีมาจาก นะคะความฝันนะคะสี่ศูนย์นะคะก็ตีมาจากความฝันที่ว่ามีผู้หญิงออกมาจากต้นไม้นะคะ ค่ะนี่นะคะเป็นชุดที่เอาลงช่องนะคะเป็นชุดที่เอาลงช่องทั้งหมดเลยนะคะแอดงวดรอบนี้นะคะกลัวมานะคะกลัวมาในสามตัวนะคะไม่รู้จะมาตัวไหนก็ระวังกันไว้ด้วยนะคะสามตัวบนนะคะก็ตัดเล่นด้วยนะคะใครมีงบนะคะก็อย่าลืมนะคะ ค่ะใครมีงบน้อยนะคะก็เล่นตามชอบนะคะใครมีงบเยอะก็เล่นตามเยอะนะคะหรือว่าไม่ต้องขายไร่ขายนาไม่ต้องขายบ้านไม่ต้องขายรถมาซื้อนะคะ ค่ะ จัดตัวชอบบางทีตัวที่เราไม่ชอบนะคะก็อาจจะมานะคะตัวที่เราไม่ชอบก็อาจจะมาก็ได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจบคลิปแล้วสวัสดีค่ะ